ภะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขมามิหัง โอมขชานมัน ภูตาคณาทิเสวิตัง กปิตถะ ชมพูภละ จารุพัสนัง อุมาสตัง โสกะ วินาสะ ตาลกัม นะมามิ วิคเนสวะ ด้วยเถิด ขอพรนะครับแล้วปักธูปพวงมาลัยคล้องที่พิฆเนศเลยนะครับ
ท่านนะครับ เชิญเลยครับ มา
อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา อิมาสมิงวิรูปโคจามหาราชาทิสาภาเกเตปิตุเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาพายะพัสมิง โอคคุณคุณอังสนาบุรานนท์คุณพินพันธ์ชรายนะคุคุณอมรินทร์ติมะโรธคุณเกกินไตแวนดิวคุณนุสลาปะวันนาคุณปัทมาพรรัตนภักดีคุณรองเขามูลคดีคุณพงประยูรราช
ทำไมเบื่อล่ะ
อาภัยคุณวรารัตน์เทพโสธรคุณนัทคุณกรหมายกันคุณกฤษจำปาดิบ คุณกิรกิติสุวรรณภาคุณพงษนาอิมสิริคุณอภัสรา